สวัสดีครับมาดูผลงานรอบเที่ยงนะครับ องค์แรกนะครับเป็นหลวงพ่อคำชาติสุโขนะครับอันนี้เป็น รูปหล่อรุ่นหนึ่งนะครับหลังนว.ปี06นะครับนครสวรรค์นว.ย่อมาจากนครสวรรค์นะครับ ตอกโค้ดสังคติ นี่ด้านก้นก็ตอกโค้ดนะฮะน่าจะเป็นโค้ด เอาไวๆนะพี่นะเอา 2,000 บาทนะครับเอา 2,000 บาทรูปหล่อปี06รุ่นหนึ่งนะครับหลังนว.เอา 2,000 บาท เหรียญ25พุทธศตวรรษนะพร้อมกล่อง สภาพนี้ต้องบอกว่า น้องๆแชมป์นะครับน้องๆแชมป์ พระสวยมากนะ ด้านหลัง พระเนี่ยน่าจะไม่ผ่านการใช้มาเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในกล่อง อันนี้เอา 1,500 บาทนะครับสวยแชมป์ แรงคูปี60นะครับสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะครับ ทาชะแลกนะครับเพื่อป้องกันผิวพระสึกกร่อนนะครับ องค์ละ 1,500 บาทนะครับแรงคู ปี60อันนี้ทาชะแลกเนี่ย ไม่ว่าจะเช็ดยังไงก็เป็นสภาพนี้เหมือนเดิมนะครับ ผิวเขาจะออกแบบ ฉ่ำๆหน่อยนะเพราะว่าเขาเคลือบ ชะแลกไว้ครับแล้วก็น่าจะเก็บไม่โดนแดดนะเลยไม่ได้ เหมือนสภาพผ่าน การใช้นะฮะ อ๋อมีโค้ดนะฮะมีโค้ด640นะเลขโค้ด640เนี่ย เห็นเหมือนช่ำๆนะแต่ว่าเช็ดยังไงก็สภาพเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นเคลือบเหมือนเคลือบเงานะครับมันจะเงาตลอดเวลานะแต่ถ้าคิดว่าโดนแดดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสีจะด้านได้นะครับ 1,500 บาทนะครับปกโพ9ใบปี60นะครับ มี2องค์ มีดด้ามไม้นะครับปี65นะครับปีนี้นะครับมีดด้ามไม้ปี65มีดด้ามไม้ปี65เปิดไว้ 1,800 บาทนะครับ ยิงเลเซอร์ ยิงเลเซอร์ที่ฝัก ตัวหนังสือนะครับ ตัวนาคเนี่ยน่าจะเป็นลายตอก นี่ลายตอกนะครับ ตัวใบมีดเนี่ยประมาณ5นิ้วรวมด้ามด้วยก็ ประมาณ9นิ้วนะครับโดยประมาณนะ8นิ้ว9นิ้ว รวมทั้งใบด้วยนี่น่าจะประมาณ ประมาณ10นิ้วได้10หรือ12เนี่ย เอา 1,800 บาท รูปถ่าย หลังตะกรุดนะครับอันนี้น่าจะเป็นวัดเดิมบางนะครับ เอา700 บาทรูปถ่ายหลังตะกรุดนั่งเต็มองค์นะปี62เอา700 บาทเลี่ยมเดิมจากวัด รูปหล่อหลวงพ่อผางปี19นะครับอันนี้เอา800 บาท รูปหล่อปี19หลวงพ่อผาง สภาพสวยเลยนะสภาพนี้ เอา800 บาท เหรียญหลวงพ่อนายนะครับวัดบ้านแจ้งเนี่ยออก วัดบางเขนนะเอา700 บาท นี่สายเหนียวนะ ใครที่ เล่นสายเหนียวรู้ดีนะครับหลวงพ่อนาย สุดยอดประสบการณ์นะฮะสายเหนียวจริงๆ สภาพนี่ 90% นะครับจมูกนี่น่าจะเป็น ที่บล็อกนะฮะ นิดเดียว เอา700 บาทเอาไว้700 บาท สนใจก็ทักมาได้นะครับตาม LINE ID นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ